คลิปนี้เป็นการเยี่ยมเยียนชื่นชมความสุขที่สัมผัสได้ ของท่าน
บ้านเศรษฐีเขาอยู่ในซอยตัว
นรินทร์ภาระศรี อดีต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าแก่คนหนึ่ง และเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตอย่างไม่ประมาท อยากให้ชมบรรยากาศคลิปนี้ครับ
อีกสองพ่วงซอยหลัง
เมื่อก้อนขึ้น ปล่อยอ่ะสองร้อยคนน่ะยังเบิ่ง เรื่อง มา มาหนึ่งสองสาม
นี่ปลูกยังนี่
อ่า แตงโม บรรยากาศตัวนี่
โอ้
น่าพี่ได้เลยน่าพี่
ออกไม่นี่จักใดก่อ
ต้นนี้สองไอ้ต้น
อืมต้นนี้ขุดใหม่บ่หรือจังไดนี่
ขุดมันเป็นไงน่ะขุดขุดขุดอะไรขุดอะ
ขุดแล้วดินไปใส่บ่ใส่นี่
กินกันนี่ แรกสี่โมงแรกหดหม้อสีว่างจนตอนหาโมงกลัวหาโมงครึ่งยังเสร็จแล้ว บัวแดง
เลิกบ่นี่
นะ
นี่เลิกบ่
นั่งอยู่แล้วครับ
โอ้
ยื่นเข้าไปแนะนำเนาะ
ถึงปานใดจังสิ เอาขึ้นนี่
แม่สาก็กด บอกยัง แต่หูดำคือกันกับปลาปืน
ปลาหูรุดบ่
แม่น
ทั้งหลังคุณแม่นบ่
นี่นี่นี่ ไอ้คู่นี่เห็นบอกให้หน้า ซ้ำๆกันนี่ ทีเดียวกันเนี่ยดันดินขึ้นมานี่ เข้าเข้าคู่
อืม
ทั้งสิเพิ่มปฏิล่องไม่โยงครับแถวสุดท้ายล่องไม่โยง ทั้งทั้งนี่ ถ้าว่าสิลงกล้วยไร่นั่นนี่ร้อยร้อยต้นเขาเขา
ปลูกหยังก็พอปลูกดอกมันหลาย เหล้านี่ใส่หยังนี่
ให้เขาเราแตก
ต้นหยังเก่า
ต้นมหัศจรรย์
ผสมเสียมาคัดแต่จานนี่
มันมีคุณสมบัติจังไดนี่
โมโหเลยค่ะเขาว่ากินแล้วมันบ่ อมแล้วมันบ่ หน้าสมๆบ่
มักนาวหยังนี่มักนาวธรรมดา
ลาบ ไม่เจ็บเอานี่เลย
ธรรมดาเนี่ย เวลาก็ไม่
พ่วงเลยนะเขา ขายพ่วงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทที่ตลาดบ่บ่
ม่วงหน่อยป่ะครับ
ม่วงเบาอ่ะบ่บ่เป็นดอกบ่ไป มาค้ำปลอม
แต่มันบ่ค่อยมักน้ำ
สองปีกว่า
ปล่อยมันธรรมศาสตร์เลยครับ
พันนครศรีธรรมราชพันพันกำลัง ปลูกก็เลย เดือนกว่าๆเดือนนี่ม่วงอ่ะก็เพิ่งย้ายมาประมาณสองปีอร่อยเลยนี่ ร่วนใบแล้วกำลังขึ้นใหม่นี่กำลังยอดมันสีปลาตาก็แห้งแล้วนี่ ต้นละหกร้อยตัดสองเดือนแล้วมันแห้งมันเลยสิไอ้ทุก เศร้าแล้ว ผมว่าน้ำมัน
หืม
เขากับปลูกกันมาได้จากไหนเลยมามันอยู่มาในสวนนี่แล้ว
อันนี้พื้นเมืองเกิดมือดอก ต้องสอง
เงาะ เงาะ
ต้องสองต้องสอง
เงาะ กินได้เลยกินได้เลย
วันนี้ดีปีก็สิหุ่มเอาเบิด
แม่นั่น
แกไว้ครับ
นี่ดีปี ได้ครับเป็นไทย นี่ได้พริกไทยใบใหญ่ๆนี่นี่เรื่องนี้ อันนี้อันนี้อยู่ต้องมีสองต้นต้นมะกรูด ต้นมะกรูด ที่นาก็ให้มันออกดอกออกผลแน่นอนเลยที่นานี่มันได้ มาจากของเจียมเลยตัวนึงตัวละสามกิโลกว่า
พาไปปลุกเสกตั้งหลายเทื่ออะไรนี่ กดแห้ง
สุกี้
เออ
สุกี้
ขอบคุณที่ใช้เตาแม่เหล็ก พี แอนด์ ที สปาค่ะ
เดี๋ยวโง่ยังมาหอย รอเลย
ทายเอาละครับ
เอาก่อน เพื่อน
ต้องขอชื่นชมสิ่งที่ท่านได้ทำ
อย่าไปเอา
ผมสัมผัสได้ถึงความสุข ความเอื้ออาทรทักษะชีวิต
ต้นนี้เราต้น
และการเป็นผู้นำของท่าน ต้องขอขอบคุณท่านและครอบครัวสำหรับสิ่งดีๆในวันนี้นะครับ